สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับ OS Update กันอีกเช่นเคยครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าเห็นใจมากๆนะฮะสำหรับเกมเมอร์ชาวอาร์เจนตินาและตุรกีครับเพราะว่าหลังจากนี้นะฮะมันมีแววเป็นอย่างยิ่งเลยฮะว่าพวกเขาอาจจะต้องซื้อเกมแพงกว่าเดิมอีกมากโขหลังจากนี้ครับสาเหตุนะฮะก็คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับหนึ่งในเกมอินดี้ชื่อดังอย่าง Dead Cells ได้มีการประกาศจากทางผู้พัฒนาครับว่าจะมีการปรับราคาตัวเกมในประเทศอาร์เจนตินาและตุรกีให้สูงขึ้นซึ่งเหตุผลหลักๆนะครับก็มาจากการถูกมุดไปซื้อเพราะว่าราคามันถูกกว่าโซนอื่นนั่นเองโดยทางผู้พัฒนานะครับก็ได้มีการอธิบายเอาไว้ดังนี้ครับพวกเราขายเกมได้ใน2ประเทศนี้เยอะมากครับแต่ยอดผู้เล่นจากประเทศเหล่านี้กลับไม่เพิ่มขึ้นมาเลยซึ่งคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้ง2ประเทศนี้มีราคาเกมที่ถูกที่สุดและความเป็นไปได้ว่าจะถูกมุดจากประเทศอื่นไปซื้อนั้นสูงมากอีกทั้ง Dead Cell เป็นเกมที่ค่อนข้างราคาถูกอยู่แล้วเพราะว่ามีการลดราคา 40-50% อยู่บ่อยครั้งก็ถูกต้องของเขานะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยลดบ่อยมากเพราะว่าวางจำหน่ายมาแล้วหลายปีนะครับการที่โดนคนมุดไปซื้อเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกลงอีก 70-90% จึงเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับพวกเราครับโดยพวกเขาก็บอกนะครับว่าเข้าใจเลยว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่แฟร์มากๆสำหรับเกมเมอร์ในประเทศอาร์เจนตินาและก็ตุรกีครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ใช่สตูดิโอใหญ่นะครับแล้วก็ถือว่าสูญเสียรายได้ไปเยอะมากในขณะที่ต้องการทุนครับมาเพื่อทำเกมใหม่ต่อไปในอนาคตคือมันเหมือนเป็นการถูกบังคับให้พวกเขาต้องทำแบบนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้เกิดข้อถกเถียงมากมายในโลกโซเชียลครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกมาต่อว่าเหล่าคนที่ใช้ VPN นะครับเพื่อมุดไปซื้อในราคาที่ถูกกว่าจนบีบให้ทางผู้พัฒนาต้องตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะลากยาวส่งผลไปถึงคนที่ซื้อแบบถูกต้องจริงๆในประเทศที่มีรายได้น้อยครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องกลับไปเล่นเกมเถื่อนเป็นต้นนะฮะซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ใช่วิธีแก้ไขที่ถูกต้องนะครับหรือว่าส่งผลดีต่อวงการเกมเท่าไหร่แต่มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยทำให้จำนวนผู้เล่นเกมละเมิดลิขสิทธิ์มันเพิ่มขึ้นครับนอกจากนี้นะครับน้องจอยเอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะฮะคุณเจมส์ครับผู้สร้างเกมไทม์ไลน์ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเกมสัญชาติไทยเกมนี้ก็ถูกระบุนะครับว่าถูกซื้อจากโซนอาร์เจนตินาติด top 10 ด้วยพร้อมกับอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับว่าก่อนหน้านี้เกมของค่ายดังอย่าง Capcom ก็มีการปรับราคาขึ้นยกแผงในประเทศรายได้ต่ำเหล่านี้เช่นเดียวกันและข้อมูลสำคัญที่สุดในโพสต์ของคุณเจมส์นะครับระบุว่าคนที่มุดไปซื้อนั้นจะได้ราคาที่ถูกกว่าคนในประเทศเองเสียอีกนะครับผมเนื่องจากไม่ต้องจ่ายภาษีการซื้อเกมที่ชาวอาร์เจนตินานะครับต้องจ่ายอีก 15% ซึ่งภาษีในที่นี้นะฮะมันคือภาษีออนไลน์ของชาวอาร์เจนตินานะครับที่จะต้องจ่ายเพิ่มนั่นเองครับบรรดาค่ายเกมหรือว่า Publisher นั้นนะฮะรู้ข้อมูลนี้ดี จึงต้องทำการปรับราคาต้นของเกมเนี่ยก่อนโดนภาษีนะครับลงมาให้ถูกมากๆ อย่างที่เราทราบกันครับ แล้วก็ใช่ฮะคนที่มุดไปซื้อนั้นไม่ต้องจ่ายภาษีใน rate นั้นนะฮะและด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับเราจึงเห็นบรรดาค่ายเกมขึ้นราคา แล้วก็แน่นอนนะฮะว่าจะต้องเตรียมรับมือกับการที่ค่ายใหญ่ รวมไปถึงบรรดาเกม Triple A จะขึ้นราคาตามกันมาหลังจากนี้ในภายหลังได้เลยครับก็นับว่าเป็นปัญหาที่ทางผู้พัฒนาหรือว่า Publisher นะฮะต้องหาทางแก้ไขกันในอนาคตต่อไปนะฮะซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ประเทศรายได้น้อยลำบากมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ครับชาวอาร์เจนตินาหรือว่าตุรกีเนี่ยมีแววครับที่จะต้องซื้อเกมแพงกว่าชาวอเมริกันซะอีกครับแต่ถ้าไม่มีการเพิ่มราคาและโดนเอาเปรียบอยู่แบบนี้ ผู้พัฒนาก็จะลำบากด้วยเช่นเดียวกันครับมันกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆครับซึ่งข่าวนี้นะครับก็เป็นการชี้ชัดให้เห็นอีกทางหนึ่งด้วยนะครับว่าร้านรับกดเกมหรือว่าซื้อ point จากเกมในราคาถูกต่างๆเนี่ยก็อาศัยวิธีมุดแบบนี้เช่นเดียวกันครับก่อนจากกันนะฮะยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิป และก็ข่าวสารดีๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ